บไป มาเป็น อิตาลี แบ็ค3ครับไป ไหนดูซิ มาเป็นโปรตุเกสครับ ก็ไป และเป็น อิตาลีเหมือนเดิม ไปครับ ฟึบ Elastic Shop ร้านเติมเกมมือถือออนไลน์ราคาถูก เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง และร้านนี้ยังสามารถเติมได้ทั้ง UID และ ID Pass และยังมีเกมอื่นอีกมากมายให้ท่านผู้ชมได้เลือกเติม สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปทางเพจ Elastic Shop หรือแอดไลน์ Elastic Shop ได้เลยนะครับผมและสามารถเติมได้ทั้ง Android และ iOS นะครับผมการเติมต้องรอคิวสักครู่นะครับและต้องเป็นบัญชีของบริษัทเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่สนใจไปเติม ไปเติมกันเลยครับผม let's go สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ EP 2 นะครับผมจะมาตามล่านักเตะอีกเช่นเคยนะครับผมและกิจกรรมในวันนี้ผมมาตรงที่ศูนย์ฟุตบอลเลยครับผมผมจะเก็บนักเตะแผงนี้ให้หมดนะครับผมก็ OVR 100 ขึ้นบวกบวกอยู่นะครับก็จะเพิ่ม OVR ให้เรานะครับผม โอเค ตอนนี้เลเวลของเราเลเวล 13 มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็พัฒนาขึ้นจากวันแรกอยู่นะฮะผมไม่ค่อยได้เล่นอะไรมากอะ พยายามเก็บ quest ไปเรื่อยๆครับผมโอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมมาอัปเดตทีมหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ OVR 94 นะครับ แล้วก็ part เนี่ยผมก็ได้เก็บมาเป็นบางส่วนแล้วนี่ครับผม โอเค เดี๋ยวเรา วันนี้มีคิดว่ามีเปิดแพ็คเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ มีนักเตะเสริมทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม โอเคครับ สอนอะไรกูอีกเนี่ย สอนเยอะแยะจัง EA เข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้ว ไม่ต้องสอนอะไรเยอะครับ โอ้โห สอนทั้งวี่สอนทั้งวันนะครับ เปิดเกมมาทีไรมีแต่สอนกู เออ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เบลลิงแฮมกูเข้าใจมึงแล้ว โอเค ตอนนี้นี่ครับผม 94ผมได้ไปเล่นนักเตะมาก็ คิดว่า ทีมเนี่ยน่าจะขึ้น OVR 100 อยู่นะครับผมสำหรับวันนี้นะ เปิดแพ็คอะไรอีก แล้วก็แลกเปลี่ยนอะไรอีกก็ OVR 100 อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ โอเค มาเรามาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับผมแผนที่จะใช้ก็คือ 433 Attack นะ นี่เลยได้สามาครับผม ตอนนี้ OVR ทีมของเรา 95 นะฮะ แล้วก็มีตัวอะไรที่จะเอาเข้าทีมอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับผม โอเค ขออนุญาตนะครับ รับเพชรหน่อยแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเพชรนี่เยอะมากๆเลยครับไม่รู้ว่าจะเปิดอะไรแล้วนะ โอเค อันนี้อัดก่อนวันที่กิจกรรมใหม่จะมานะครับผม เลเวล14 เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเค สวยงาม มาเรามาเปิดแพ็กกันดีกว่าครับ ตอนนี้ผมมี 15,000 เพชร โอ้โห เยอะจุกใจสัสๆเลยครับ มา ขอแพ็คแรกหน่อยแล้วกันนะครับ104ถึง109ครับผม ขอ3แสงครับ1ครับ แสงที่2ครับ และแสงที่3ครับไป มาเป็น อิตาลี แบ็คขวาครับ โอเค106ครับโอเค ได้ใช้งานครับ OVR 106ครับ ได้106มาเดี๋ยวนะแล้วก็ขอเปิดแพ็คนี้เลยกัน104ถึง109เพื่อจะเอาเข้าทีมนะครับผม Let's go ขอ3แสงเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผม1ครับ แสง2ครับ แสง3ครับไป ไหนดูซิ มาเป็นโปรตุเกสครับ กองหลังครับ และเป็นอันติฮัตครับ ดานิโล เปริล่าครับOVR 105เก่งอยู่ตัวนี้ใช้งานได้ครับ โอเคครับตอนนี้ก็เอาเข้าทีมไปโรย แบ็คขวามาครับโอ้โห OVR ขึ้น96แล้ว นี่เลย98ครับผม OVR ตอนนี้ขึ้นมา98แล้วใช้ระยะเวลา2วัน ในการเปิดแพ็คแล้วก็ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆไม่ได้แบบเข้ากิจกรรมหลักนะครับผมตอนนี้สิ่งที่ผมจะทำอ่ะก็คือการไปแลกเปลี่ยนไอเทมนะครับผม ซึ่งตอนนี้ ผมต้องหานักเตะเพื่อจะไปเปิดครับ ก็ตอนนี้ผมพยายามหานักเตะ ไปแลกเปลี่ยนอยู่นะครับผมก็จะมาตรงกิจกรรมนี้เลยครับ ซึ่งได้นักเตะมา1ตัวนะ โอเคครับเรากดไปก่อน กดไปแล้วก็ เอา ตรงเนี้ยเอาบัตรในตรงเนี้ยไปแลกครับ แล้วก็จะได้นักเตะมา1ตัว สบายครับ โอเค100ถึง109มาดูดิ มันคิดไว้เลยครับเรทไม่ดีหรอกนะครับผม แต่ว่า ขอแสงสักหน่อยแล้วกัน มาลุย กูว่าแล้ว ST ครับ มา และสิ่งต่อไปที่เราจะไปทำ ก็คิดไว้น่าจะเปิดแพ็คอีกเช่นเคยครับ เปิดแพ็คซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ 9,000 ใช่ไหม ผมจะเปิดทั้งหมดเลย ผมจะเปิดทั้งหมด 7,500 เลยครับ ลุยกันครับผมมา รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง ฟืบ กี่แสงแล้วเนี่ยกูลืมนับว่ะ ใจเย็นนี่หนู มาครับอีกนิดเดียว ปังไป และเป็น อิตาลีเหมือนเดิมครับ แบ็คขวาเฮ้ยตัวเก่าไหมโอ้โห แบ็คขวาอีกแล้ว ไม่มาตำแหน่งอื่นวะ ตำแหน่งอื่นมีเยอะแยะ CDM มา ST มา เอาไงต่อวะแต่ว่า ไม่น่าใช้งานครับ น่าจะไปแลกเปลี่ยนได้อยู่ โอเคตอนนี้ OVR 98 ใช่ไหมเป้าหมายก็คือ ทำให้ OVR ขึ้น100ตอนนี้มี9ตัวครับ9ตัวมันยังไม่พอครับตอนนี้9ตัว 9,000 ใช่ไหม โอเค 9,000 ครับเราต้องหาอีก1ตัวนะครับถึงจะได้ 10,000 พอดี เราเอาไงต่อดี เอาไงดีวะไปหาเพชรดีกว่า โอเคผมก็ได้ทำการหาเพชรมานะครับผมตอนนี้ก็มีเพชรอยู่ 3,000 ละนะครับ ก็จะเปิดแพ็คไหนก็ได้ไม่ต้องลุ้นอะไรหรอกเพราะว่าเราต้องการนักเตะไปแลกไง ไป let's go อย่าบอกนะแม่งได้ตัวดีๆมาอีก ผมชอบได้ตัวดีๆนะแบบไม่หวังอะไร โอ้โหบราซิลครับ แบ็กซ้ายด้วยเฮีย เรนเจอร์ว่ะ โอเค102เอาเข้าทีมได้แต่ว่าเราเลือกที่จะไม่ทำนะครับ เป้าหมายเราชัดเจนอยู่แล้ววันนี้ โอเค ไป 10,000 พอดีครับ เราไปต่อกันที่ต่อเวลาพิเศษกันดีกว่า เป้าหมายใหญ่ของเราครับวันนี้ โอเค อย่างน้อยอ่ะ OVR 105 ต้องมา อย่างน้อย OVR 105 แล้วนะครับผมมาลุ้น106 107 108 แล้วกัน มายกเลิก10 ทีแล้วไปเลยครับไม่ต้องคิดเยอะ ไปครับ ฟึบ สวยครับ OVR 106 ทั้ง4ตัว ลาเฟลเลเอาครับ เซนเตอร์อีก1ตัวริวาโด1ตัว แคสโป1ตัว แต่สิ่งที่ผมจะเอา นั่นก็คือริวาโดครับ ลาเฟลเลเอาเนี่ยเร็วจริงแต่ว่า อยากได้ริวาโดมากกว่าเพราะว่าเผื่อทำ full ตำนานด้วยโอเคครับได้ริวาโด106มา แล้วทีมตอนนี้คิดไว้น่าจะ OVR 100 เป๊ะๆ แน่นอนแล้วนะครับผมเป้าหมายในวันนี้ก็ รอด ถือว่ารอดครับ ก็เพิ่ม OVR จาก 94 มา 6 OVR ก็ 100 นะครับผม นี่เลยบราซิลปีกซ้าย เย็ดเคสวยงาม มาสวยงามครับผม โอเค ตอนนี้เราเอาเข้าทีมก่อนนะครับ OVR ถึงจะ 100 นะ ตอนนี้ OVR 99 แล้ว โอเค เอาเข้าทีมเลยครับผม เรียบร้อยครับ OVR 100เป็นที่เรียบร้อย เป้าหมายของเราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปติดตามวันที่ 3 กันนะครับผม วันที่3เนี่ยกิจกรรมใหม่น่าจะเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเรารอไปลุ้นตรงนั้นดีกว่าครับว่าเราจะได้นักเตะใหม่หรือเปล่านะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้ผมหน่อยละกันเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำ EP ต่อไป EP แจกไปเรื่อยๆนะครับผม คิดไว้ว่าน่าจะมีทั้งหมด 10 EP นี่แหละนะครับ แล้วก็มาแจกกันอีกทีนะครับผมแจกเดือนนี้แหละนะครับ ไว้กดติดตามให้หน่อยแล้วกัน กดไลค์ให้หน่อย โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ